ได้ยินไหมพี่เก
ได้ยินไหมพี่เลิมได้ยินไหม
ได้ยินไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล พี่เลิมได้ยินปะเนี่ย
ได้ยินไหม
แป๊บนึงนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลพี่เลิมได้ยินไหม
แม่
ได้ยินไหม
บังกล้อง
ติดติดก็ติดแล้วนะตอนเนี้ย ลาก่อนเลยนะได้หรือเปล่า เดี๋ยวช่วยค่ะ พร้อมปะ
อะไรฮะ
โอเคนะ5 4 3 2
พี่กัปตันคะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้นะครับมาร่วมงาน Central X กับ Lifestyle Asia ครับผมก็เป็นเปิดตัวคอลเลคชันซัมเมอร์ของปีนี้ครับผมทั้งเรื่องแฟชั่นต่างๆ หรือว่าไลฟ์สไตล์ต่างๆ
เป็นไงคะวันนี้พิเศษยังไงบ้าง
วันนี้นะครับก็จะมี fashion Show ของแบรนด์ต่างๆ ในเครือเซ็นทรัลนะครับผมแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตจากพี่ทอยด้วยครับผมทอยนะครับที่กำลังเล่นอยู่เลยนะตอนนี้
ส่วนตัวเราก็เป็นคนที่แบบไลฟ์สไตล์อยู่แล้วชอบไลฟ์สไตล์ชอบแต่งตัวอยู่แล้วเป็นไงคะวันนี้
ใช่ครับผมก็ สำหรับผมก็เป็นคนที่ enjoy กับเรื่องแฟชั่นแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าแฟชั่นเนี่ยมันอยู่ใน daily life ของเราอยู่แล้ว เราสามารถดำเนินชีวิตไปกับแฟชั่นได้ด้วยในทุกๆวัน
ในส่วนของโชว์ไดเรนคอลเลคชันไหนไว้เป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า
อะไรนะ
ในส่วนของโชว์ไดเรนคอลเลคชันไหนไว้เป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า
ผมชอบชุด ของซันโดรกับแบบแล้วก็ชุดแบบพวกประกายเพชรวิบวับผมว่า มันสวยดีอะแล้วรู้สึกว่าเทรนด์ในปีนี้อะครับผมมันมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้น เราอยากใส่อะไรก็ได้ที่เราต้องการใช่
อย่างหน้าร้อนหน้าร้อนหน้าร้อน
อะไรนะ
หน้าร้อนหน้าร้อนแฟชั่นหน้าร้อนของเราเป็นยังไง
อ่า
เป็นยังไง
หน้าร้อนคือ2 วันมานี้ผมรู้สึกว่าอากาศบ้านเราร้อนมากร้อนจริง ๆ ก็อยากให้ทุกคนอดทนอีกนิดนึงเนาะเดี๋ยวก็จะหน้าฝนแล้วก็เราก็จะเปียก
อ๋อนึกว่าเดี๋ยวจะร้อนกว่าเดิม
มันร้อนผมก็เป็นคนร้อนๆอยู่แล้ว
อ่า โอเค
ครับผมก็ใครที่อยากจะช้อปปิ้งหรือว่าหาเสื้อผ้าสำหรับหน้าร้อนนี้นะครับ ผมอย่าลืมไปช็อปที่เซ็นทรัลทุกสาขานะครับ รับรองว่ามีของที่คุณต้องการแน่นอนครับ
ค่ะ อย่างงานละคร
งานละครเหรอ
ใช่ เห็นว่าห่างหายจากหน้าจอไปนานแล้วมีละครมีซีรีส์ด้วย
ห่างหายไป2-3ปีได้แล้วครับ แต่ว่าปีนี้กลับมาแน่นอนครับ เพราะว่าถ่ายซีรีส์เสร็จแล้วหนึ่งเรื่อง
อ่า
ชื่อคอยดิเกอร์ครับ ถ่ายกับแบงค์ทิติแล้วก็น้องยาดา แล้วก็มีละครจากทางช่อง3ครับ รักสุดใจยายตัวแสบที่ถ่ายกับออกัสกับเบกกี้
อันนี้กลับมาเนี่ยบทบาทเราต้องเปลี่ยนหรือว่าต้องโตขึ้นไหม
ก็เราหยุดจากการแสดงไปนานนะครับ บทบาทที่เราได้ก็เริ่มมีความโตขึ้น เราไม่ได้เด็กแล้วแหละ เราไม่ได้เป็นมัธยมหรือว่าเป็นมหาลัยแล้ว เราก็จะขยับไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ เราก็อยากให้เราติดตามลุคใหม่ๆที่เราได้แสดงเพราะผมรู้สึกว่าผม enjoy กับการเล่น แสดงซีรีส์ในตอนนี้มากๆครับ
อันนี้เรากลับมาในรอบกี่ปีคะกัปตัน
กลับมาในรอบประมาณ 3 ปีครับผม เรื่องล่าสุดเป็น มินิซีรีส์ของทางนาดาวนะครับ ชื่อว่า Blackout The Series ครับผมแต่ว่าปีนี้ก็จะมาเจอแบบ มาทั้งทางละครแล้วก็ทางซีรีส์ด้วยแหละครับ
แต่ที่หายไป 3 ปีเนี่ยส่วนใหญ่เราเลือกบทบาทด้วยหรือเปล่า
ว่าแบบ
ก็มีเราค่อนข้างที่อยากเจออะไรที่มันแปลกใหม่ครับผมเรา ก็อยู่วงการมาเกือบ10 ปีแล้ว เราเล่นทั้ง บทนักเรียน บทมหาลัยเล่นอะไรมาหลายแล้ว พอตอนนี้เราเริ่ม25เราก็ลองอยากพลิกบทบาทบ้าง เราอยากเจออะไรที่มันสนุกแล้วก็มีความ ท้าทายในตัวงานด้วยแหละ
อย่างเวลาเรารับงานเนี้ยปรึกษาพี่สาวคนสนิทไหมพี่ชมอะไรเงี้ย
ก็ มี ปรึกษากันบ้างเหมือนแบบแนะนำอะไรหรือว่าแนะนำทางการใช้ชีวิต แนะนำในการแบบ acting หลาย ๆ อย่างเลยครับผม
คือได้พี่ชมเป็นเฮดโค้ช
จริง ๆ ก็ถือว่าเป็นไอดอลของตัวเราเนาะทั้งในเรื่องการใช้ชีวิตทัศนคติต่างๆ รวมถึงการทำงานผมว่าพี่ชมเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างน่ายกย่องในเรื่องนี้มากๆ
กัปตันคะอย่างเราแบบเราเลือกรับบทบาทอย่างเงี้ยเรามีหวั่นว่าแบบแฟนคลับจะลดน้อยลงไหมเพราะว่าเราห่างหายไปนานอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราคาดหวังตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแฟนคลับก็เป็นคนที่ให้กำลังใจแหละ บางทีเราห่างหายจากหน้าจอไป มันก็มีแฟนคลับที่ห่างหายกันไปบ้าง แต่ว่าผมก็ยินดีที่ทุกเขาได้อาจจะไปเจอคนที่เขาชอบคนใหม่หรือเปล่า หรือว่าคนที่แบบพอเรากลับมาแสดงละครเงี้ยเขาก็อาจจะกลับมาติดตามเรา เราก็รู้สึกดีใจตรงนี้ครับ ที่มีการแบบไปไปมาๆให้หายคิดถึงกันบ้าง แต่ว่าสัญญาว่าปีนี้จะกลับมาแสดงละครให้แบบเต็มที่ไปเลยครับ
ก็เหมือนกับว่า
ส่วนตัวน้อยบ้างไหมคะแฟนคลับน้อยลง
จริงๆ ช่วงแรกก็มีบ้างครับผมมันก็เป็นธรรมดาเนอะว่าเราเคยมีคนติดตามบางทีเราโตขึ้นเราน้อยลง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัจจัยหรอกครับที่เราจะไปโฟกัสตรงนั้น เราโฟกัสกับการเป็นนักแสดงที่ดีโฟกัสกับการเป็นแบบ ทั้งอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีแค่นี้แหละครับ
เรียกว่าปีนี้จะได้เห็นผลงานเราเยอะขึ้นแน่นอน
แน่นอนครับ
อัปเดตเรื่องความรักหน่อยความรัก
ความรัก happy ครับ happy ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างมัน
เข้าปีเนี่ย
เรียบง่าย เราชอบใช้แบบ ความรักแบบเรียบง่ายเนอะไม่ได้มีอะไรหวือหวาไม่ได้มีภาพมาทุกวันหรือว่าต้องการที่จะแบบ โชว์อวดอะไรมากมาย
จะไปดูกี่ปีแล้ว
สาม
3 ปี
กว่าๆแล้ว ใช่
เรียกว่าต้องปรับจูนตรงไหนเพิ่มขึ้นไหมคะ
อะไรนะ
ต้องปรับจูนตรงไหนเพิ่มหรือเปล่าคะ
ผมว่ามันอยู่กันมา3 ปีจนรู้ทุกอย่างแล้วครับว่าบางทีเราก็ต้องการ space ส่วนตัวบ้าง หรือว่าเราอยู่ด้วยกันเราก็ได้ไปพักผ่อนในการไปเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันก็มีการปรับเปลี่ยนตลอดก็ทำให้มันสบายใจทั้งสองฝ่าย
โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปเอาเขาไว้ฝากถ่ายรูปเดี่ยวด้วย
กัปตันกล้องนี้ด้วยนะครับ กัปตันฝั่งนี้ด้วยนะครับ